สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปต่อจากช็อตสั้นนะคะ ที่ได้ ลงไปนะคะ โดยใช้ดินสอ 2B นะคะ ระบายแสงเงาขาวเทาดำกันนะคะ แต่วันนี้ครูปูเปลี่ยนตัวช่วยนะคะ จะมาระบายด้วยพู่กันจีนนะคะ พันปลายด้วยกระดาษกาวนะคะ ก็ เอากระดาษกาวมาพันปลายนะคะ เป็น ระบายแสงเงานะคะ แทน paper stump นะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็จะมาวาดให้ชมกันต่อเลยนะคะ ครูปูก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะ ให้เรียบเนียนนะคะ เกลี่ยแสงเงาให้เรียบเนียนนะคะ ใช้ยางลบ ลบ คิ้วให้ อ่อนลงหน่อยนะคะ ครูปูใช้ 2B นะคะ ก็จะมาวาดให้ชมกันต่อนะคะ ต่อจาก ช็อตสั้นนะคะ ที่ครูปูได้ลงไปนะคะ เราก็จะมาวาดผม วาดรายละเอียดนะคะ ให้เสร็จ เลยนะคะ ก็วันนี้ ครูปูก็ จะมา วาดผม แล้วก็ระบายแสงเงาให้ชมกันนะคะ เราใช้ พู่กันจีนนะคะ พันปลายด้วยกระดาษกาวนะคะ แล้วก็มาเกลี่ยแสงเงา อุ๊ย ขออภัยค่ะ ไปชนกล้องนะคะ นี้นะคะครูก็จะ ลาก ช่วงปากนะคะ ตรงนี้มุมปากนะจะเน้นเข้มขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็มาใส่ เกลี่ยแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงา เบาๆ น้ำหนักขาวเทาดำนะคะ เราจะใช้พู่กันจีนพันปลายด้วยกระดาษกาวนะคะ กระดาษกาวนะคะ เพื่อจะเกลี่ยแสงเงานะคะ ใครที่ชอบ เกลี่ยแสงเงาด้วย พู่กันจีนพันปลายก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ หรือว่าจะเป็น cotton bud paper stump หรือว่า พู่กันธรรมดาก็ได้นะคะ พู่กันธรรมดาก็สามารถใช้เกลี่ยแสงเงาได้นะคะ วันนี้ครูก็จะมา วาด ให้ ชมกันต่อนะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นดินสอ 2B นะคะของ ควอนตัมนะคะ ครูก็จะ ลาก ช่วงผมนะคะ เราอาจจะเกลี่ย นะคะ เพื่อจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เกลี่ยแสงเงาผมไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ปาดด้วยยางลบออกก็ได้นะคะ นี่นะคะวิธี ระบายผมให้รวดเร็วนะคะ แล้วก็เกลี่ย ด้วยพู่กันจีนไปเลยนะคะ ระบายเงาไป จากนั้นเราก็ ล่าง ช่วง ที่เป็น ผมสีดำนะคะ เข้มนะคะ มีน้ำหนักเทาด้วยนะ นี่เราก็จะเพิ่มบริเวณ หัวนะคะ ศีรษะนะคะ ให้สูงขึ้น นะคะครูก็จะมาวาดให้ทุกคนดูนะคะ จะได้ มีไอเดียนะคะ ในการสร้างสรรค์ ผลงานการวาดรูปของเราเองนะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ดูทิศทางการตวัดเส้นด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ครูก็มาวาดต่อจากช็อตสั้นนั่นเอง วันนี้ก็มาแบบสบายๆนะคะ ลากเส้น แล้วก็ระบายแสงเงา จะออกแนว ช่วงที่เข้มแล้วก็เน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเงาของแก้มนะคะ เราก็ ระบายน้ำหนักนะคะ เป็นโค้งขึ้นมานะคะ เพื่อจะให้แก้มดูนูนขึ้นมานะคะ ส่วนด้านนี้เราก็ระบาย ตรงนี้ให้เข้มนะคะ ช่วงกลางของริมฝีปากก็เน้นเส้นดำขึ้นมานะคะ รู้สึกว่ามุมปากจะใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวครูปูลบใหม่นะคะ เน้นนะคะ ให้ตรงนี้ เข้มนะคะ ปาก ริมมุมปากนะคะ มุมปาก เขี่ยด้วย นี่เราก็ใช้พู่กันนะคะ ระบาย น้ำหนักเทาไปให้ทั่วเลย ช่วงผมนะคะ เราก็ระบาย ระบายน้ำหนักเทาไป เดี๋ยวเราค่อยใช้ ยางลบนะคะ ยางลบมา ปาดเส้นนะคะ นี่นะคะ ใช้ยางลบนะคะ ปาดเส้นขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราค่อยเน้นอีกทีหนึ่ง ใช้ยางลบนะคะ ครูใช้ยางลบของอะไรนะ โมโนนะคะ ก็ต้องซื้อไส้มาใส่นะคะ ก็ สามารถใส่ไส้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไส้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะคะ อ้าว นี่นะคะ <laughs> โอเค ครูปูนี่ ค่ะ ก็ นี่นะคะ ยางลบ เราก็ใช้ ลบส่วนที่เป็น แสงนะคะ แสงเงา ช่วงนี้เราก็ระบาย ให้เข้มขึ้นนะคะ น้ำหนักเทาก่อนนะคะ ช่วงน้ำหนักเทา เดี๋ยวเราจะมาเน้น ช่วงที่เป็น สีดำนะคะ เราก็ระบาย ให้ทั่วเลย เดี๋ยว ก็จะมีผมแยกออกมานะคะ หนึ่ง นี่เราก็ ลากผมนะคะ ให้พลิ้วนะคะ พยายามใช้เส้นนะคะ ใช้เส้นแบบ ลากเส้นพลิ้ว ตวัดนะคะ จับดินสอให้ถนัดนะคะ ตวัดเส้นของผมนะคะ ตรงนี้เราก็เน้นนะคะ ส่วนที่เป็นสีดำนะคะ เราก็เน้นขึ้นมา ส่วนที่เป็นน้ำหนักเข้มนะคะ เราก็เน้นให้เข้มขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลังใบหูนะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักเข้มนะคะ เราก็จะเน้นขึ้นมานะคะ ลากเส้นผมนะคะ ลากเส้นผม ดูง่ายไหมคะ เวลาดูครูปู ลากเส้นนะคะ ลากเส้นไปตามทิศทางของผมนะคะ ก็จะ ฝึกนะคะ ฝึกบังคับข้อมือไปด้วยเลย เราจะได้บังคับน้ำหนักมือและบังคับข้อมือของเรานะคะ ให้ ไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ ต้องการลากเส้นนะคะ ก็ ต้องมีการฝึกฝนนะ ในการที่เราจะ วาดรูปลากเส้นได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ ก็จะต้องฝึกฝน ทำซ้ำบ่อยๆนะคะ เราก็จะเกิดทักษะความชำนาญนะคะ ในการลากเส้นนะคะ นี่ครูก็มา สาธิตวิธีการ ลากเส้นผมนะคะ เมื่อกี้ลบไปก็จะจางนะคะ ครูก็จะปาด ออกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะปาดช่วงที่เป็นน้ำหนัก เทาๆนะคะ จากนั้นเราก็เน้นช่วงที่เป็นน้ำหนัก เข้มนะคะ ดำ เน้นช่วงน้ำหนัก เข้มขึ้นมานะคะ นี่ครูปูว่านางแบบนะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือชื่อของเธอ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเห็นเธอโฆษณา ในหนังสือ แล้วก็เคยดูหนังที่เธอเล่นด้วยนะคะ ใครจำชื่อ เธอได้ก็ คอมเมนต์บอกครูปูด้วยนะคะ นี่นะคะ หรือว่า ดูไม่ออกว่าคือใคร <laughs> ครูปู ถ้าสมมุติครูปูถามว่านี่คือใครใช่ไหมคะ แล้วครูปูวาดใคร ทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูปูวาดใคร โอ้ อึ้ง อึ้งเลยค่ะ คราวนี้นะคะ นี่นะคะ ครูก็ มาวาด เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ หารูปที่เราอยากวาดนะ หารูปที่เราชอบนะคะ แล้วก็เป็นขาวดำด้วย จะทำให้เราเห็นแสงเงาได้ชัดเจนเลยนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะลากเส้น เสื้อนะคะ เสื้อ คอเสื้อ ลากช่วงไหล่มานะคะ ฝึกลากเส้น แล้วเราจะสนุกกับการวาดรูปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเส้นที่อิสระไม่ถูกตีกรอบนะคะ การลากเส้นอย่างอิสระคือการวาดรูปที่สนุกและมีความสุขที่สุดนะคะสำหรับความคิดของครูปูนะคะ ถึงได้ชอบวาดรูป เพราะว่ามันได้รู้สึกว่าเป็นอิสระนะคะในการลากเส้นนะคะ แล้วก็ไม่มีตารางมาบังคับเรานะคะ เราก็ลากเส้นไปนะคะ ตามที่เราเห็นนะคะ ส่วนลายผ้านะคะ เราก็ลากเส้นลายผ้า นี่นะคะก็เราจะเน้นตรงขอบนะคะ ตรงนี้ให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ระบายแสงเงานะคะ เห็นไหมคะ ดูการวาดของครูปูแล้วก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าครูปูอยากให้ทุกคนนะคะ ลองรับชมรับฟังนะคะ วิธีการวาดและการอธิบายของครูปูนะคะ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะวาดรูปนะคะ นี่ก็ระบายไปเลยเห็นไหมคะ เราระบายน้ำหนักเทาเพื่อให้ไหปลาร้านะคะ ไหปลาร้ากระดูกไหปลาร้าขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ระบายด้านล่างอีกนิดนึงเห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะขึ้นมาเป็นกระดูกไหปลาร้าแล้วนะคะ ระบายแบบง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะ เราทำได้ทุกคนทำได้ ครูปูเชื่อนะคะ เนี่ยครูปูมาวาดให้ทุกคนได้รับชมกัน จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ หยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเลย แล้วก็ฝึกนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ ฝึกจนชำนาญนะคะ แล้วก็กะระยะห่างนะคะ เอารูปที่ตัวเองชอบมาลองฝึกกันดูนะคะ นี่ครูปูก็จะระบายช่วงผมนะคะ ส่วนที่เน้นนะคะ เน้นสีดำเราก็เน้นขึ้นมาเลย ช่วงที่เป็นสีดำ เราก็ดูรายละเอียดนะคะ สังเกตรายละเอียดให้ชัดเจน มีลักษณะยังไงนะคะ การวาดรูป ก็คือ สังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็กะระยะห่างแต่ละจุดให้แม่นยำ แล้วก็ลงน้ำหนักขาวเทาดำให้ชัดเจนนะคะ แค่นี้นะคะ รูปของเราก็ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะนะคะ ลองจำ3หลัก ข้อ 3 ข้อนะคะ ที่ครูปูได้แนะนำไปนะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าเราจะวาดรูปแบบไม่ติดสเกล มันอาจจะเพี้ยนบ้างนะคะ อาจจะกะระยะห่างผิดไปบ้างนะคะ สังเกตรายละเอียดไม่ค่อยชัดเจนบ้างนะคะ ในตอนแรกทุกคนก็ต้อง จะเจอ แบบนี้กันมาก่อนทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจที่จะฝึกกัน นะคะ เป็นไงบ้างคะ พอที่จะ เป็น แรงบันดาลใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาวาดรูปกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้ครูปูก็ วาดให้ทุกคน ชมกันนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ มี ความรู้นะคะ ในการวาดรูปที่จะไป วาด ด้วยตัวเองได้นะคะ ใส่ ทิศทางของเส้นผมเลยนะคะ ครูก็ ลากเส้นนะคะ ตามทิศทางของผมนะคะ กดนะคะ น้ำหนักมือเวลาตวัดเส้น ถ้าช่วงไหนเข้มเราก็ กดให้เข้มนะคะ ช่วงไหนเบาเราก็ผ่อนนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ เวลาเราวาดรูปนะคะ ก็มีอยู่ แค่นี้แหละค่ะ เราบังคับน้ำหนักมือได้นะคะ หนักเบานะคะ เส้นนะคะ ก็อยู่ที่การบังคับน้ำหนักมือของเรานะคะ เราจะกดให้เส้นเข้ม เราก็ กดลงไปเลยนะคะ บังคับข้อมือให้แข็งแรงเข้าไว้นะคะ โดยการฝึกเส้น บ่อยๆนะคะ ครูปูก็พูด ซ้ำคำเดิมนะคะ ตลอดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ทุกคนชมประมาณนี้นะคะ พอจะเป็น แรงบันดาลใจให้ทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ย ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะครูปูก็ ขอให้ทุกคนวาดรูปเก่งๆกันนะคะ ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกัน ประมาณนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ต่อจากช็อตนะคะ เพื่อมาวาดให้ ดูให้ เสร็จเรียบร้อยกันนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้ค่ะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ